นะกลับมาแล้วครับคุณผู้ชมนะกับช่วง Asian Exclusive นะกับรายการ Asian Aholic นะฮะวันนี้พิเศษเลยนะฮะพาไป แนวประดิษฐ์นะเกี่ยวกับศิลปินญี่ปุ่นคุณผู้ชมนะฮะกับJ Series นะฮะที่บอกว่าจัดขึ้นเป็นครั้งที่2เนี่ยแต่ว่ายังคงฮิตอย่างมากต่อเนื่องนะฮะก็ล่าสุดขวัญใจผมเลยคุณผู้ชมนะฮะเป็นคุณทักกี้นะฮะฮิเดอากิทากิซาวะนะฮะรวมกับฮารุนะคาวากุจินะฮะที่มาร่วมโชว์กันนะฮะจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ
เป็นปีที่ 2 หลังประสบความสำเร็จได้รับการตอบรับจาก Japan Lover แบบถล่มทลายในปีที่ผ่านมาสำหรับงาน J Series Festival โดยปีนี้ได้จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ และได้รับเกียรติจากศิลปินสุดฮอตอย่างหนุ่มทักกี้ฮิเดอากิทาคิโซวะศิลปินชื่อดังอดีตสมาชิกจอห์นนี่จูเนียร์และดาราสาวสุดสวยฮารุนะคาวางูจิค่ะ ทั้งคู่นะคะพูดถึงแฟนๆชาวไทยว่ายังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ 約10年ぶりにタイに来れました。ありがとうございます。昨日空港に着いてファンの方がおかえりって言ってくれたことがすごく印象的で嬉しかったです。ありがとうございます。今日は短い時間ですけども、皆さんと一緒に楽しい時間を過ごしたいなと思います。よろしくお願いします。
ใช่แล้วผมบอกเลยจริงๆนะครับ ใกล้ๆหล่อมาก เอาละครับเชิญคุณคาวากุจิทักทายแฟนๆชาวไทยหน่อยครับ
川口春奈と言います。今日はこのようなイベントに、出させてもらうことができて、とても光栄に思っています。本当に嬉しいです。よろしくお願いいたします。
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันกับทั้งสองท่านนะครับ
คุณคาวางูจิเคยมาเมืองไทยมาก่อนไหมคะ
何度か4回目ぐらいですね。
ทำไมแปลออกเลยเล่าสิ
เฮ้ย
แล้วของคุณแท็กกี้ของดิฉันล่ะคะ
今は4回目です。
僕は4回目です。
ครั้งที่สี่เหมือนกันครับครั้งที่สี่
อ๋องั้นต้องถามแฟนๆชาวไทยต้องอยากรู้ว่าเขาหลงไหลอะไรในประเทศเราถึงมาแล้วมาอีก
ถูกต้องประทับใจอะไรในประเทศไทยบ้าง
ถูกต้อง
そうですね。10年ぶりなんですけども、本当に皆さんがあったかい気持ちで迎え入れてくれたこと、本当にタイの皆さんの心の優しさっていうものをすごく感じましたね。そういった印象です。はい。
食べ物
ใช่ครับ
はい、本当にご飯も美味しくて、人も温かくて、すごくパワフルな街で大好きな場所です。
ค่ะ
ถามคุณทักกี้นะครับว่าละครเรื่อง Midnight Bakery รับบทอะไรยังไงบทบาทเป็นแบบไหนในเรื่องนี้ครับ
そうですね、パン屋さんの役で、実際僕の役はこうパンが作ることがすごく、苦手な役だったんですけども、あとセリフもすごく少なく表情でこう見せていくという非常に難しいドラマでした。
โดยส่วนตัวแล้วทั้งคู่ชอบบทบาทไหนเป็นพิเศษ หรืออยากจะเล่นบทบาทไหนเพิ่มเติมอีกไหม
そうですね、挑戦したい、これからやってみたいなという役は、なんかアクション。
อ๋อแอคชั่น
アクションนะครับ
มาเล่นเมืองไทยไหมเพราะว่าแอคชั่นเมืองไทยเปรี้ยงมาก
รู้จักแล้ว
โอ้
あ、タイで、
อ่ะ
タイアクション。
อ่ะ
そうですね、ラブストーリーは見るのも好きだし、やってみたい、興味深いジャンルだなと思うので、設定が学生でも大人の。
ทราบว่าทากิซาวะตอนนี้กำลังลุยละครเวทีอยู่ เล่าให้เราฟังหน่อยถึงละครเวทีค่ะ
そうですね、舞台では、時代劇だったり、歌舞伎をやってるんですけども、やっぱりこう日本の美しさ、そういったものをこう表現している、舞台なので、なんかこう日本のいいところを皆さんに感じてもらえるたら嬉しいなと思ってます。
ถามคุณคาวากุจิเป็นเขาเรียกว่านักแสดงเนี่ยมาถึง 5 ปีแล้วนะครับ
うん。
เราส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่การทำงานที่สนุกสนานเนาะในเรื่องของ acting อะไรแบบนี้ครับ เราเลยอยากถามว่าในแง่ของการต้องระมัดระวังตัวในฐานะนักแสดงเนี่ยครับมีอะไรบ้างจ๊ะ
そうですね、やっぱり、相手の役者さんとの、コミュニケーションを大事にしたいなって思っていて、なので自分ばっかりの推しにならないようにっていうのは心がけているつもりではいます。
ส่วนทากิซาวะซังเข้าวงการมาตั้งแต่อายุ
อืม
13
อืม
นะคะ จริงๆรับมาทุกบทแล้วล่ะ แต่มีบ่ทไหนที่ยังอยากที่จะรับบทอีกไหมคะ
ใช
そうですね、アクションもそうですけども、年齢的にもなんかこう学校の先生とか。
ทำไมทุกคนก็ใจโตและเราใจโต
そういうのも
จริงๆแล้วถ้าละครไทยติดต่อมายินดีจะเล่นไหมครับ
ね。そうですね。もちろん、ね、日本の作品も大好きだし、いろんなことにこうチャレンジしたいなという気持ちももちろんありますので、こちらのこうタイでも。
はい、もうぜひそんなチャンスがあるのなら、皆さんに知ってもらえる機会があって、もっと私のことを知ってほしいなと思うので。
อยากให้ทั้งสองคนฝากถึงละครญี่ปุ่นให้คนไทยอย่างเราเนี่ยได้ติดตามหน่อยว่าละครญี่ปุ่นมีอะไรดีน่าสนใจอย่างไรค่ะ
そうですね、まあ、タイの作品ももちろんそうだと思うんですけども、やっぱりこう、すごくこう、心に響くようなメッセージが詰まった作品が多いという印象なので、これからもいい作品を皆さんにお見せできるように、まあ、頑張っていきたいなと思います。
ครับผมโชคดีครับ แคทตี้
แสดงติดตามค่ะ
はい、そうですね。演出もすごく細かくて、いろんなところに、いろんなこだわりを持って、作っているかなと思うので、そういったところをぜひ皆さんに見てもらいたいなと思います。
งานคุณผู้ชมนะชัดเจนนะฮะ When did your heart stop loving me <laughs> สมัยเมื่อก่อนตอนทักกี้ซึบาสะนะออกเพลง Too Hot ดังมากนะฮะดังก่อนที่ในยุคก่อนที่เกาหลีจะ fever อีกนะฮะแต่ว่าช่วงหน้านะฮะใครเนี่ยที่อยากชมบรรยากาศแบบเต็มที่แบบจัดเต็มเนี่ยนะครับต้องติดตามนะฮะกับช่วงหน้ากับบรรยากาศคอนเสิร์ตนะฮะ J Series นะฮะ 2014 จะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าพบกันครับ